ในนี้เดชิงราสามกบเเบิซกินจก็นะกลง่ายลำนวลนี่เพ่ดาวชนามิวเร่ลักกาจวังเมันเจูบลีวงเดูางเย็พมิชานีเมมชานีเพ่รักกลุ่มนิ่งตุ้มลำนี่กลงง่ายจิงยังเร่ลกาจาเทมันีวท่า ยาดูคราไมชาและคงสาจันดูชังชิงบีงาลามนาเจลูเรยันเนซอนราคักแชิงบีวานี่ไมดูคักครักแคักมลู้มชาแลจังยาลามกลัวงกายๆข้าสันเจสันเซงสันบันลามนีกลโลละจังยามง่ายงาสราแค่ไหนลัม โลยังก็ไอเรานณกันในโซลาวันจะคุ้มยาลำนี้ติ่งยังกโลงาติ่งยังเร่ีซีกินโจีซีกรุ๊งกุเทาเทบองริงดับลูกากินวังบองริงมะกำดับกรุ๊งกุเทามะกำดับนี่เทบมขีชอนไรนะรากแกรุมนิ่งตุ้มลำนี้มัตดุดมันเวยกโลสาวนารี เอบีซีปองริงพอเจมูานิดิข่พอเจฉันยรบนิมงปนี่ดินยูอนหนาแนเเรนักล็วางามกัมบุงนิยามดูเกบีซีกินโจก็นาลบเซนคิงมีมงาสาเพติดุนคูรุมนิงตมอลูเพมงบัจจิจขัดนา กรุมนิงตุมลลำกลงาสกันเลนัวพงชวาจิมบัญญงคระเพทชนาแล้จิมมยูลำงาเรล้วไงจะเอบีซีอนจก็นติดุนบัจเจตเทกโลพหางอสแนได้มกับบุงนี่ดิงยามมตุดนากโลวสาวลูนามตุแต่นี่น้พงชวานี่ดิงใครคูนามุง room ko taw alu ni kinjo de shila ya myae la khong khuna go kbc sangwang buga bongsi gu nogu phong nabu nogu phong tha one collection room ning tum alu phe chom singin na kinjo de shigunya ga masum go rauna chak ngare ndae me bin khum khang ai phumusha ni มูมิชานีโยนเคนครุ่มงานีคลามบะครุ่มงานีกรุมนิงตุมลำตาตุดช่างล้อมงานียองครามตูอาจาวะอากิวปีมีดุงอากาศยองเพกดไรสังบอกสิมกอมกาเจจูจจเงากาเจจูปัสัย